เรียนท่านนายอำเภอ ชุมพลบุรี ท่านนายก เทศมนตรีตำบลยะวึก และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านยะวึกจงราชวิทยาคาร จะมาทำการแสดงรำคองก้า ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ โอมาเอย เยาวึกบ้านเอง ไม่ต้องเกรงใจกัน ไม่ว่าแกหรือฉันดอกนะพี่นะ ฉันจีรวนมาร้องเป็นเพลง ฉันจะบรรเลงก็ให้มันทัน ก็ให้มันพร้อมเพรียงกัน ก็ให้มันให้เพลิด ให้เพลินวิถีชีวิต ภูมิปัญญาก็มีมาแต่เนิ่นแต่นาน แต่ตาแต่ยายนะลูกนะหลานมาช่วยสืบสานกันเบิ่งปะไร เบิ่งปะไร ภาษาบ้านเราเป็นเอกลักษณ์ ภาษาโคราช ภาษาเขมรจะลมผสมผสานก็เป็นภาษายะวึกของบ้านเรา เยาวชนรุ่นใหม่ให้มาช่วยกันรักษาประเพณีภูมิปัญญาของบ้านเรา ให้อยู่ยืนนานเอ่ย โอ้โชคชะตาวาสนาเกิดมาเป็นคนชีวิตตัวฉันนั้นจน แต่ไม่จนหัวใจ หัวใจไม่มีชีวิตที่หรูหรา บ้านนอกคอกนาก็สุขใจ อันความจนไม่น่าอายไม่เป็นไรดอกนา ดอกนาชีวิตฉันมีความหวังด้วยพลังความช่วยเหลือทุกหน่วยงานนะจุนเจือ มาร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกัน บพท. ให้ทุนวิจัยให้ราชภัฏดำเนินการ ชุมชนยะวึกก็เบิกก็บานก็ด้วยเกษตรอินทรีย์ อินทรีย์ข้าวมีนาปลามีน้ำ ผักก็อยู่ในสวน ผักอินทรีย์ปลอดภัย ผลผลิตมากมายให้ท่านได้มาชม มาชมฉันขายผักมีรายได้ มีมากมายก็แบ่งปัน เราเกื้อกูลกันได้เลี้ยงดูครอบครัว ครอบครัวผักก็เก็บเอาริมรั้ว ถั่วก็เก็บ ริมบ้านชีวิตที่สุขสำราญวิถีวึกบ้านเรา บ้านเราบ้านเราบ้านเรา บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
มาเร็วมาลุงป้านา รีบมาได้ไหม มา เร็วมาลุงป้านารีบมาได้ไหม ขอเชิญพ่อแม่ตายายขอเชิญพ่อแม่ตายายทั้งหญิงและชายมารำวงกันทั้งหญิงและชายมารำวงกัน รำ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 อ้าวรำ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 โอ้แม่งามคำมารำเถิดนา อย่าวึกร่วมใจพัฒนา อย่าวึกร่วมใจพัฒนาพืชผักข้าวปลาอุดมสมบูรณ์พืชผักข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ ผักอินทรีย์แก้จนของชุมชนอย่าวึกบ้านเองผักอินทรีย์แก้จนของชุมชนอย่าวึกบ้านเองปลอดภัยไม่ต้องหวั่นเกรงปลอดภัยไม่ต้องหวั่นเกรงผักบ้านเองต้องมาลองกิน ผักบ้านเองต้องมาลองกิน กันเตงเตงตากันเตงเตง กันเตงเตงตากันเตงเตงอย่าวึกบ้านเองสนุกสนานเชิญมาร้องเล่นด้วยกัน เชิญมาร้องเล่นด้วยกันสร้างสุขที่วันสัมพันธ์อันดีสร้างสุขที่วันสัมพันธ์อันดี อย่าเวิกชุมชนโบราณมีมานานแล้วนะ อย่าเวิกชุมชนโบราณมีมานานแล้วนะ ประเพณีสืบสานกันมา ประเพณีสืบสานกันมาลำเลิศงามตาท่านต้องมาชม ท่านจะสุขสมนภิรมย์หัวใจ
เต้นรำระบำชาว
ผมชาวก่อไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบมาสายดัง คลื่นกระทบมาสายดัง
รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำ
หลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น คงคาอินในเราหญิงชายออกมาได้รำโอราโอรามายำคำคงคาคงกันร้ายรำมารุไทย ยามค่ำนี้เรามาคงคา เรา เรากันเหลือเกิน เกินนอรมาคงคา สุขและสนุกเริงรารำคงคาร่าเริงใจ ก็เหนียวดำออกมารำคงคา โซดาออกมารำฮาวายแม่โค้งแม่โขงขวดใหญ่ละกินแล้วชื่นใจหายกังวลอารวา ยามจะราตรีเฮ้ยเย็นนี้ไม่รำคงคา ใครใครต่างก็นิยมร้องเพลงลำวงตามว่าทำนองลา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 คงกา เหนียวดำออกมารำคงกา ดาออกมารำฮาวายแม่โค้งแม่โขงขวดใหญ่ละกินแล้วชื่นใจออกมาหายกังวล ดึกยามวราตรี เย็นนี้ไม่รำคงกา ใครใครต่างก็นิยมร้องเพลงลำวงตามประทำนองลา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 คงกา ดินแดนสุขีวิถีของบ้านเรา ยาเบิกเรานี้ดินแดนสุขีวิถีของบ้านเรา มากมีเรื่องราวประเพณีวิถีชุมชน มีเกษตรอินทรีย์ มากล้น เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตน มานักพนา ก็จากกระพงไปคนนั้นน้องงมไหดักปลา ไปเก็บเห็ดนั่นนา พัฒนาอุดมสมบูรณ์เลี้ยงวัวควาย ธรรมชาติงดงามสำรูน ทั่วทั้งบ้านเรา แข่งเรือหาปลาสนุกเฮฮามวนคืนมากมายแข่งเรือหาปลาสนุกเฮฮามวนคืนมากมาย ทั้งหญิงและชายพายเรือแข่งขันชิงชัย งานบวชข้าพเจ้า ต่างมากมาย ประเพณีตั้งแต่ตายาย มโหรีปี่พาทย์บรรเลง เรื่องลือละใบละเบือชื่อเสียงก้องไกล หลวงปู่สุขเลื่องลือละใบละเบือชื่อเสียงก้องไกล บารมีแผ่ไป ศรัทธาทั่วทั้งเมืองชน เป็นศูนย์รวมจิตใจ ของชาวบ้านเราทุกคน ขอพรหลวงปู่ช่วยดลให้เราทุกคนมั่งมีร่ำรวย ขอพรหลวงปู่ช่วยดลให้เราทุกคนมั่งมีร่ำรวย ตามองตาพาหัวใจให้รัก
มาช่วยกันปลูกผักของไทย ร่วมมือร่วมใจทำเกษตร
ชีวา สมองนา มาเร็ว
มาเร็ว มาช่วยกันปลูกผักของไทย ร่วมมือร่วมใจทำเกษตร ร่วมมือร่วมใจทำเกษตร ช่วยกันทำและทำบุญ แก้จนชุมชนและโบราณ พี่น้อง มาเกื้อกูลกันนำผักแก้จนผักแก้จนพอเพียงพอ